ตำนานพรานป่า เย็นย่ำหมู่บ้านชายป่า เสียงจักจั่นดังระงมขณะคม ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี และลุงบุญ พรานเก่าผู้รอบรู้นั่งล้อมกองไฟในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า ลุงบุญ เอ็งแน่ใจนะ ว่าจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่านั้น คมลุงครับ ผมต้องล่าให้ได้สักตัว ไม่งั้นครอบครัวผมอดตาย ลุงบุญสูบยาเส้นพลางถอนหายใจ ลุงบุญ เอ็งเคยได้ยินเรื่องพรานดำไหม คม ตำนานนั่นมันเรื่องแต่งไม่ ใช่เหรอ ลุงบุญเสียงเข้ม ไม่ใช่ พรานดำเคยเป็นยอดพราน แต่เขาท้าทายเจ้าป่าและต้องคำสาปวิญญาณของเขายังคงเดินล่าในป่าเข้าไป จะไม่มีวันกลับออกมา สายลมเย็นพัดผ่าน เสียงหมาหอนแว่วมา คมกลืนน้ำลาย แต่ยังยืนกรานจะไป คมตั้งค่ายริมลำธาร เสียงน้ำไหลช่วยให้เขาสงบลง แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังก้องจากรอบทิศ พรานดำเสียงต่ำแหบเจ้ามาล่าสัตว์ แต่เจ้าต่างหากที่จะถูกล่า คมหันไปเห็นร่างของพรานดำยืนอยู่ ตาของมันแดงก่ำมือถือปืนเก่าๆเล็งมาที่เขา เสียงปืนดังลั่นป่า คมสะดุ้งล้มลง แต่กลับพบว่าตัวเองไม่ได้โดนยิงปืนของเขาต่างหากที่หลุดจากมือ เงาดำพุ่งเข้าหาเขา คมเดินลึกเข้าไปในป่า มีเพียงปืนและตะเกียง พุ่มไม้ไหวตามสายลมเหมือนมีบางอย่างเฝ้ามอง เสียงกระซิบแผ่วเบาออกไป ออกไป คมหันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไร จู่ๆเขาเห็นเงาดำของชายร่างสูง ใส่ชุดพรานเก่าๆถือปืนล่าสัตว์ ผิวหนังดำไม่เหมือนโดนไฟเผา คมพึมพำพรานดำ เงาดำนั้นหายวับไป ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะเย็นเยือกลุงบุญและชาวบ้านออกตามหา แต่ไม่พบร่างของคม เจอเพียงรอยเท้าที่หายไปกลางป่า ลุงบุญพึมพำมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานไปแล้ว พอสิ้นเสียงลุงบุญกล่าวพึมพำปรากฏว่าทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะของพรานดำที่แว่วมากับสายลมก้องป่า พร้อมภาพเงาดำเดินลึกเข้าไปในป่า อีกครั้ง คืนนี้นอนหลับฝันดีทุกท่านสวัสดี
ขอบคุณสำหรับการติดตามจ้า ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ